เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลย ช่วงนี้ก็มี mod ดีๆออกมาเยอะเลยในสมมติ mod นี้ไอ้น้องคุณจะเห็นแล้วว่าในมือมันถืออะไรอยู่ ใช่ mod ดาบเท่ยังไงล่ะ เนี่ย โคตรตึงโคตรตรึง มาจะมารีวิวแล้วก็แจกด้วยนะ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ตอนนั่งก็จะเป็นการกันแบบนี้เลยอะ ขอดูตอนวิ่งสิ ตอนวิ่งก็จะเป็นแบบนี้ นั่งวิ่ง เมื่อกี้ นั่งวิ่งกระโดดโอ้ย double jump แต่โคตรไกลอะดูดิ โอ้ยพี่ เร็วเกินเร็วเกิน บินเลยแล้วกัน แล้วก็ วันนี้ก็น่าจะมีแค่ คือมีแค่เอฟเฟกต์ดาบเว้ย เป็นการรีวิว mod ที่สั้นที่สุดเลย เฮ้ย เพิ่มอีกสัก mod ดีกว่า หมูฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะ มาต่อกันที่ mod ที่ 2 แล้วก็ 3 เลยแล้วกันนะ mod นี้เป็น mod ค่าสมอง ค่า Sanity แล้วก็อีก mod หนึ่งก็จะเป็น mod ตัดไม้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว mod ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย